พุทธังธัมมังสังฆังนะพุทโธธัมโมสังโฆ นิสมะกนังเสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกายสบายจิต สุขกายสบายกายสบายใจเนาะ ให้พบกับธรรมะ ต้องพ่อฟังเรื่องบางอย่างก็เป็นคติ เขาบอกว่า ถ้าหนีหมานี่นะ ให้หนีศอกหนีวอกให้หนีวา ถ้าหนีจอมพละเขาเรียกว่าคนพาลโจรผู้ร้าย หนี ให้สุดขั้วสุดโลกไม่รู้หนีให้หลายโยชน์โยชน์เลย ต้องอยู่ห่าง อันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันว่า ท่านบอกให้คบบัณฑิต คนนั่งใกล้บัณฑิตศึกษา แล้วก็เอาธรรมะ ของบัณฑิตของนักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลาย ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หลายๆเรื่องเนาะหลายๆเรื่อง หลวงพ่อถึงชอบ เก็บมาเล่าให้ฟัง ชอบเก็บมาเล่าให้ฟังอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะ ปาณาติปาตาเวรมณีเป็นต้น สิ่งที่มีลมปราณ ถ้าเราไปเบียดเบียน เราไปเบียดเบียน เราไปเข็นไปฆ่า ปานาหรือลมปราณสิ่งที่มีลมปราณสิ่งที่มีชีวิตนั่นเอง ทำให้ตกล่วงไป ก็แสดงว่านั่นคือหมายถึงว่า มันผิดศีลข้อแรกแล้วผิดศีล โดยปาณาติบาตแล้วอย่างเป็นต้น เรามาทำความเข้าใจว่าโดยหลักการที่นี่ เราถอดมาจากไหนบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง ด้วยความผูกพันก็ดีแล้วก็ดี ถ้า ใครจะไปบอกว่าพลังทางจิตเนี่ย พลังเนี่ยอำนาจ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในลักษณะบางทีมันเป็นองค์ประกอบเท่านั้นเป็นองค์ประกอบแต่ข้อสำคัญบางทีก็ มันก็เป็นไปได้ หลายๆสิ่งหลายอย่าง อย่างยกตัวอย่างคนเกิดขึ้นมา ทำไมทั้งคติทางโลกนะทำไมไปได้ไปใช้ชีวิตร่วมกัน อยู่คนละขั้วเลยนะ อยู่คนละประเทศอย่างนี้เป็นต้น ไปใช้ชีวิตร่วมกัน ใช้ไปใช้มาแล้วทีนี้มันถ้าพูดถึงเราไม่มีธรรมะไม่มีคุณงามความดีไม่มีสัจจะ ไม่มีความซื่อสัตย์กับตัวเอง ต่อไปก็มีโอกาสที่จะพลัดพรากจากกันเพราะมัน เขาเรียกว่า ความอดทนมีขีดจำกัดอะไร ขันติเป็นขันแตก อย่างนี้เป็นต้นขันติเป็นขันแตกที่สุดของมันก็ อยู่ด้วยกันหรือคบกันไม่ตลอดรอดฝั่ง แต่เป็นอย่างนั้นทุกคนไหมไม่ใช่เป็นทุกคน อย่างนี้เป็นต้นเราต้องทำความเข้าใจ เหมือนกับว่า เวลาเรานั้น ประกอบสัมมาอาชีพ เราเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกหาแต่งานเพื่ออะไร เพื่อเงิน แล้วเอาเงินมาทำอะไรอันนี้คือต้องทำความเข้าใจแล้ว ที่สุดของมัน ทุกวันเนี่ยบอกโอ้ยเป็นหนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดมันเป็นหนี้มาแต่ต้นนั่นแหละหลวงพ่อว่าเป็นต้นเป็นหนี้ ไม่ใช่หนี้สินเงินทองอย่างเดียวนะต้องเข้าใจ หนี้บุญคุณ หนี้บุญคุณ ถ้าใช้คำว่าเป็นคนกตัญญูกตเวทีรู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณ ถ้าตรงกันข้ามทีนี้โอ้เกิดขึ้นมากตัญญู ไม่รู้จักไม่รู้จักคุณค่าของคำว่ากตัญญู เราก็เลยไปตรงกันข้ามกันทีนี้ โอ้ยเป็นลูกในแล้วคุณลูกทรพี ลูกอกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คำศัพท์คำพูดที่พูดกันเล่นๆแล้วทีนี้มันไม่ใช่เล่นนะเนาะ เลยบอกว่าเธอไปเถอะ ไปตอบบุญแทนคุณท่านน้อยไปตอบบุญแทนคุณท่านหน่อย ที่ไหนได้ในโลกอันนี้มีทั้งเขาบอกว่ามีทั้งคุณทั้งโทษ จิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่จิตใจของเราเนี่ย ถ้าไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองไม่รู้จักคุณค่าของบุญคุณของ บาปบุญคุณโทษนั่นเองลำบากเลยนะ หลวงพ่อถึงว่า เคยมีที่ผ่านมา เอาลูกคนที่สอนยาก คนที่ว่าอยากสอนยากที่สุดเอามาปรับ หลวงพ่อว่าโอ้ยเอาคนที่ดีมีดีอยู่แล้วนี่ มาเติมเชื้อดีจะดีกว่าไหม ถ้าเผื่อว่าคนดื้อไม่ต้นเอาคนดื้อมาสอนเผื่อเขาไม่เอา เผื่อเขาไม่เอาเขาไม่เสพ พระธรรมะ เขาไม่ให้ความสำคัญกับศีล ไม่ให้ความสำคัญแก่ผู้มีพระคุณ แล้วคนที่บอกว่าเรามองเราเห็นว่าดีอยู่ ถ้าเผื่อมันหมดเชื้อไปทำไงเนี่ย ไปมาเร็วหมดหรือยุ่งเลยนะ มันต้องมีคนดีกับคนเลว แม้แต่หัวจิตหัวใจของเราเช่นกัน มันคิดร้ายร้ายหนักไหมร้ายหนักเลยเวลามันคิดดีก็ดี <coughs> ก็เป็นอยู่ลักษณะนี้ วันที่ผ่านมา หลวงพ่อก็ไปงานไปภารกิจหลวงพ่อพูดถึงสัมภาระ สัมภาระหรือสมภาร ความหมายไม่ต่างกันนะ ไม่ต่างกันสัมภาระ ขนโน่นขนนี่ ขนโน่นขนนี่ไปโน่นไปนี่ จะย้าย ถิ่นภูมิลำเนาก็ดีแล้วแต่ย้ายแผ่นดินไปด้วยไม่ได้นะวัตถุสิ่งของบางอย่างพอใช้ได้ ดินเนี่ยขนไปได้บ้างส่วนแต่ยกไปทั้งผืนเลยไม่ได้ ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เราต้องเข้าใจสัจธรรม แต่คุณงามความดีทีนี้บุญกุศลเราสร้างที่ไหนแล้วก่อที่ไหนมันก็เกิดที่นั่น ก็ต้องชี้แจงได้อย่างหลวงพ่อทำงาน เรียกว่าเป็นบุคคลสาธารณะเป็นต้น บุคคลสาธารณะอย่างยกตัวอย่างหลวงพ่อบางที่บางแห่งแล้วก็ ถวายเวลาเนาะให้เวลาหลวงพ่อ ผังรายการอะไรสักนะถ้าพูดถึงตามหลักนะ ผังรายการ ก็มอบให้หลวงพ่อหลวงพ่อ ก็ไปทำแล้วเนี่ยต้องเบื้องต้นต้องมีทุนไหม เบื้องต้นต้องมีทุนไหมก็มันก็ต้องใช้ทุนอ่ะ หนึ่งคนขับรถบ้างแล้วคนขับรถพลขับ ไปทำงาน ก็น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างนี้ขับเคลื่อนมันเป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ลูกเต้าเกิดมาสักคนหนึ่ง บางคนโอ้เลี้ยงลูกก็จะโตแต่ละคนนะ โตมาแล้วโอ้ย มันมาล้างมาผ่านมันมาเผามาผ่านเรา อย่างนี้เป็นต้น แล้วชีวิตมันจะเจริญได้ไง พูดถึงชีวิตนะมันจะเจริญได้ไง พ่อแม่ยังไม่เว้นเลย ผู้มีพระคุณทั้งหลายก็ไม่เว้นแล้วทีนี้ มันอยู่ในเกณฑ์คำว่าโอ้ยถ้าเป็นลูกก็ลูกไม่รู้จักบุญคุณ ไม่รู้คำว่ากตัญญูตอบบุญแทนคุณอะไรสักนะ เป็นตรงกันข้ามไปหมดแล้วยุ่งเลย ยุ่งเลย ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้ หลวงพ่อ อย่างหลวงพ่อคิดว่าการทำงานเป็นหนี้ เป็นหนี้เนาะหลวงพ่อเป็นหนี้ ข้าวน้ำโภชนะอาหารปัจจัยสี่นะทั้งหมด อาศัยชาวบ้าน แล้วทำบุญ ทำกุศลตอบบุญแทนคุณถ้างั้นเราจะเป็นบาปไหมเนี่ย ก็เป็นบาปแน่นอนใช่ไหมบุญคุณของข้าวของน้ำของพื้นแผ่นดิน ของคนที่ให้มาบางที5 บาท 10 บาทก็ดีแต่ถ้าเป็นปัจจัยเงินทองเนี่ย ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน มาทำบุญ เราเอา ปัจจัยสิ่งเหล่านั้นน่ะ มาทำให้เป็นประโยชน์มากขึ้น รู้จักคุณค่าอย่างนี้ดีไหมดี ดี ถ้าดีแล้วทีนี้มาดีเต็มหัวจิตหัวใจดีเลยตามสมองของเรา แล้วความชั่วมันจะเล่นงานเราได้ไหม หลวงพ่อเห็นในหลายเรื่องนะมีพระที่ท่านเอาของมาฝากหลวงพ่อ เอาของมาฝาก บางสิ่งบางอย่างร่วงหล่นไปเลย <laughs> หล่นไปกล่องหล่นไปแต่ของในกล่องยังมาอยู่ ของในกล่อง กล่องหายอะไรลักษณะเราพอเห็นโอ้ก็ดีเนาะ หลวงพ่อเกิดปีอะไรนะบางคนก็บอกเห็นว่าหลวงพ่อเกิดปีนี้ก็หามาให้ มันเป็นอย่างนี้เกิดปีวอกก็ลิงนะเกิดปีไก่ก็ไปเกิดปีละกาก็เป็นไก่ ปีกุนเป็นหมูเป็นอะไรปีจอเป็นลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้ยกตัวอย่างอย่างนี้ ก็คนเราทีนี้ คนเราไปเลือกเกิดวันอาทิตย์ เขาไม่เลือกเกิดเลือกเกิดไม่ได้กำหนดไม่ได้ แต่ข้อสั่งมัน เลือกที่จะทำดีได้ไง เลือกทำดี หลวงพ่อกล่าวถึง เราบอกว่า เคยอุปถัมภ์ค้ำชูกันมา อย่างหลวงพ่อที่โน่น ที่เมืองบึงกาฬ ครบรอบท่านละสังขาร หลวงพ่อมีความผูกพันกับท่านมากแล้วก็ท่านก็เช่นกัน ที่สุดของมันก็นี่แหละ ครบรอบปีแล้ว เป็นอดีตไปแล้ว เป็นเพิ่มแป๊บเดียวเป็นครบรอบปีละปีหนึ่ง 365 วัน นี่เป็นต้น ก็ผ่านไป มันรวมจากไหนจากวินาทีนี่แหละเป็นนาทีจากนาทีก็เป็นชั่วโมงอะไรนะหลายๆชั่วโมงเข้าไปเพิ่มไปเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นศตวรรษเป็นโอ้เยอะแยะไปหมดเลย ครบรอบ12 ปี รวมไปรวมไปไปเรื่อยแล้วเราย้อนกลับได้ไหม เราย้อนกลับได้ไม่ได้ไม่ได้เลยชีวิตนะ แต่ชื่อวันเดือนปีหมุนเวียนกลับมาอยู่นะอย่างนี้วันจันทร์อีกอาทิตย์หนึ่งก็มาเรียกวันจันทร์อีกแล้ว อย่างนี้ แล้ววันและเวลานี่ทำให้คนเลวเป็นคนดีได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เลย ทำให้คนเลวเป็นคนดีได้ไหมวันได้เวลาไม่ใช่ ไม่ได้เลย แล้ววันได้เวลาทีนี้ ถ้าเราทำดี วันไหนวันไหนก็ดี เป็นสิ่งที่ดี เหมือนกับหลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังว่าทุกวันนี้มันเป็นลักษณะไปแล้วไปกราบพระก็ไม่ถึงพระไปรับศีลบางทีก็ไม่ถึงศีลนะ ไม่ถึงศีลไม่ความสำคัญกับศีลอย่างที่หลวงพ่อว่าคำว่า ปานาหรือลมปาน สิ่งที่อาศัยลมปานอยู่เนี่ย มันมีชีวิตมีจิตมีวิญญาณ ถ้าเราไปตัดบั่นทอนหรือไปทำร้าย ไปเข็นไปฆ่าเขาอะไรเขาอย่างเงี้ย มันก็ผิดข้อห้ามใช่ไหมข้อห้าม แต่ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับข้อห้ามนี่คือตัวปัญหาที่นี่ เดือดร้อนทั่วไป สร้างขึ้นมาเถอะสร้างอาวุธสร้างโน่นสร้างนี้เพื่อจะมาทำลายคนอื่น แม้แต่ บางสิ่งบางอย่าง ทำไมสัตว์โลก ที่เกิดขึ้นมาร่วมกันสัตว์บางประเภทต้องเป็นสัตว์คุ้มครอง นี่เป็นต้น สัตว์คุ้มครอง แต่ขัดสัตว์บางอย่างเมื่อก่อนต้องเยอะแยะไปหมดอย่าง หลวงพ่อเกิดขึ้นมาอย่างวัตถุดิบทั่วๆไปเนาะ จะเป็นกบเป็นเขียดก็ดีเป็นอะไรทั้งเยอะแยะไปหมด แต่อะไรมาทำลายทีนี้ ก็น้ำมือของมนุษย์นี่แหละใช่ไหมเมื่อก่อนนี้ข่าวเรื่อง ตั๊กแตน ตั๊กแตน มันทำลาย ไปเป็นฝูงเลย แม้แต่นก แม้แต่อะไรมันก็อาศัยนะ ที่สุดของมันก็จะคำว่า มันไปเบียดที่เขาอย่างช้างอย่างเป็นต้น เราไปเบียดที่เขา จะธรรมชาติมันน้อยลง มันน้อยลง ธรรมชาติหมายถึงว่าที่เป็นอาหาร เลี้ยงชีวิตเขาน่ะ มันก็บุกบ้านเลยทีนี้อย่างนี้เป็นต้น หลายๆเรื่อง มือมนุษย์ก็เอาแล้วทีนี้ ใช้สารเคมีมาฆ่าไม่แต่หญ้า ทั่วๆไปแล้วก็มี เขาเรียกว่า ใช้ยา ฆ่าหญ้าบางฆ่านู่นฆ่านี่กันเยอะแยะไปหมดเลย คนฆ่ามากกว่าคนเสริม ถึงเวลาแล้วก็ต้องไปปลูกทดแทนนะ ปลูกทดแทน ได้หลายเรื่องแม้แต่อาหารของเราทุกวันเนี่ย ทำไมต้องมีฟาร์ม อย่างเงี้ย แล้วทีนี้ขยะด้วยน้ำมือของมนุษย์เนี่ยเยอะไหมก็เยอะ ต้นไม้เมื่อก่อนเยอะกว่านี้ตั้งเยอะ ด้วยน้ำมือของมนุษย์แล้วก็ เครื่องจักรเครื่องยนต์แล้วก็อุปกรณ์มันทันสมัยขึ้นมาทุกวันนะ ต้นไม้มันตั้งถึงหลายปีแล้วอาจจะเป็น100 ปีก็ได้นะ โค่นแป๊บเดียวเท่านั้นเอง อย่างนี้เป็นต้น เราก็มาคิดถึงว่า มันพอดีกันไหม ทำลายมากกว่า ทำลายมากกว่าคนทำลาย มากกว่า คนปลูกอย่างเป็นต้นถ้าไป พูดถึงต้นไม้ คนหาทีนี้ คนหาน้อยกว่า คนใช้ คนหาน้อยกว่าคนกินอันนี้ก็หนักแล้วทีนี้หนักแล้ว วิถีแนวทางชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย มันไม่พอดี กินมากก็ต้องหามาก หาไม่ได้ก็เบียดไปอย่างอื่นนะทีนี้ ก็เลยเป็นลักษณะล้นบ้านล้นเมืองในบางเรื่องเนี่ยบางเรื่อง มันก็ล้นหัวจิตหัวใจเลยสิมิจฉาชีพเต็มไปหมดเลย เมื่อก่อนเคยจะได้ยินไหมล่ะ คนคดคนโกง คำว่าสุจริตกับทุจริตมันก็มีมาตั้งแต่ต้นแล้ว บุญกุศล อกุศลตรงกันข้ามนะ ก็มีมาแต่ต้นแล้ว แต่มันหนักข้อขึ้นทุกวัน หนักข้อขึ้นทุกวันเพราะน้ำมือของมนุษย์ น้ำมือของคนเราเนี่ย ก็ทำลายไง ทำลายขยะที่นี้ เกลื่อนบ้านเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ก็ขยะไง บางสิ่งบางอย่างดีนะ ยังไปรีไซเคิลแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้อย่างเงี้ย แต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ย่อยสลายเลยเป็นร้อยปีพันปี ก็ต้องมาทำลาย อย่างยกตัวอย่างฝุ่นละอองแล้วก็ ทุกวันนี้ ควันพิษอ่ะ ก็เยอะแยะไปหมด ทำให้สัตว์ ที่เจอเขาจังๆเขาอายุสั้นเข้า อายุสั้นเข้าอย่าง เจอสารเคมีเจอน่นเจอนี่ เมื่อก่อน ขุดน้ำ ใช้น้ำในบ่อ ก็ได้แต่ทุกวันนี้ไม่เลย เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปแล้ว ก็มีสารทีนี้มีสารโน่นสารนี่ มาทำให้มันใส ทำให้มันสะอาดอะไรลักษณะนี้ ก็ด้วยน้ำมือของมนุษย์สติปัญญาของมนุษย์ แต่สิ่งที่มันทำร้ายซึ่งกันและกันอยู่ก็อย่างยกตัวอย่าง สิ่งเสพติดทั้งหลายที่นี่ เต็มไปหมดเลย ขณะที่มันเต็มไปหมดแล้วเนี่ยลูกหลานเกิดขึ้นมานี่แหละ ไม่ต้องใช้อาวุธมากหรอก ทำลายเลยหมดอนาคต และหลายคนหมดอนาคตเพราะสิ่งเสพติด เพราะเสพแล้วมันติดไงเสพแล้วมันติด ชอบเหมือนกับเราเกิดขึ้นมาเราชอบอาหารเราชอบเมนูไหนเราชอบแบบไหนอะไรสัก เราก็พอเข้าใจอยู่แล้วชอบ แต่กินได้ตลอดไหมก็ไม่ใช่ บางวันก็เบื่อบ้าง แต่ชอบ นี่เป็นต้น ที่สุดของมันทีนี้เติมเข้าไปว่า ไม่รู้มีทุกรูปแบบ มีทุกรูปแบบไม่รู้สารมาทำจากอะไรเมื่อก่อนยังลือเลยยังลืออยู่โอ้ย อย่าง สิ่งที่ทำให้มันอร่อยขึ้น มันถูกลิ้นคน บอกเอาโน่นเอานี่มาใส่มาทำอะไรสักนะ เอาโน่นเอานี่บางทีบอกเอากระดูกด้วยซ้ำไป เอากระดูกมาทำผงชูเขาบอกว่าผงชูอย่างนี้เป็นต้องก็ลือกันไปว่ากันไป ทุกวันนี้หลวงพ่อเห็นโอ้ทลายเขาบอกทลาย ไปแอบอ้างแล้วก็ไป ของที่มียี่ห้อเลยซ้ำไป ไปทำลาย เยอะแยะไปหมด ที่แท้เป็นของปลอมเนี่ย ของปลอมของเทียมและเลียนแบบเยอะเลยทีนี้ ก็ที่สุดของมัน การเป็นพระเจ้าประสงค์เหมือนกันหลวงพ่อบอกอยู่เสมอว่าการที่บวชลูกหลานชาวบ้านไปบวช บวชจากโบสถ์ออกมาเนี่ย บวชจากโบสถ์ออกมาเป็นสมมติสงฆ์ไงเอาลูกหลานไปบวช บางทีก็น่าสงสารเนาะ สร้างถาวรวัตถุก็สร้างมาตั้งแต่พร้อมบ้านไง เจ้าวาดก็ล่วงไปหลวงตาก็ล่วงไปหล่นไปหาคนมาทดแทนมารักษามรดกต่อ บางทีไม่ บุคคลคนนั้นไม่ค่อยมีคุณค่าได้ซ้ำไป ไม่คุณภาพไม่เท่าไหร่ บางทีจับคนขี้เมา คนขี้เมานะเขาอย่าง <coughs> คนขี้เมา เสียงหลวงพ่อจะเพี้ยนๆเนี่ยคนขี้เมาเมาอะไรก็ช่างทีนี้ เสร็จแล้วทีนี้ เขาเลยอาศัยวัดเป็นธุรกรรมหลายๆเรื่องอาศัย เป็นที่ซุกหัวนอนพอได้อยู่นะ เป็นที่อาศัย เป็นสังฆารีเป็นต้น อย่างหลวงพ่อเนี่ย บวชมาใช้โชเฟอร์เยอะไหมเปลืองเหมือนกัน คนขับรถยานพาหนะ ต้องไปโน่นไปนี่ เมื่อวานหลวงพ่อไปวันพระหลวงพ่อไปนู่น ไปที่บ้านเมืองเพ็งตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน ติดขอนแก่นแล้วนะ ติดขอนแก่นนั่น ก็ไปก็จะกลับมาเมื่อคืนนี้ก็ ไม่ใช่ว่าดึกหรอกประมาณเกือบ 2 ทุ่มหรือ 20 นาฬิกา เช็คเช่นนี้เป็นต้น ก็ต้องใช้จ่ายใช่ไหม เมื่อก่อนหลวงพ่อจัดรายการวิทยุหลายคืน ก็ อยากจะไปพูดเรื่องงบประมาณเลย ก็งบประมาณจากชาวบ้านนี่แหละเติมน้ำมันไปจัดรายการ จัด เข้าเติมน้ำมันไปงานสาธารณะ งานสังคมอะไรสัก ก็เยอะแยะไปหมด หมุนเวียนเปลี่ยนไป รวมทั้ง หลวงพ่อบวชพระ บวชลูกบวชหลานที่ ทุนทรัพย์น้อยอย่างเป็นต้น เมืองตักศิลา เมืองสารคามเมืองตักศิลา เมืองการศึกษา ก็ต้องมีงานเนาะงานครบรอบ160 ปีนะ ครบรอบ160 ปีวันที่2 สิงหา ปีนี้แหละ หลวงพ่อดูเป็นวันโกนด้วย เป็นวันโกนมันก็จะ13 ค่ำ เดือน 9 วันที่22นี่เป็นวันพระแล้ว14 ค่ำเดือน 9แล้ว ก็วันที่22เป็นวัน แรม13 ค่ำเดือน 9เนาะ ครบรอบ160 ปี เพราะว่าสารคามก่อตั้งสร้างเมืองสร้างหลักปักฐานมาตั้งเริ่มต้นตั้งแต่ ปี 2408 ตอนนี้160 ปีแล้ว หลายคนเกิดไม่ทันเนาะเชื่อนะไม่เกิดไม่ทัน แต่ใครเป็นคนก่อ ใครเป็นคนวางรากฐานเราต้องรู้จักบุญคุณ รักษาผืนแผ่นดินทุกวันนี้ก็ย่ำแย่ใช่ไหม คนที่อยู่ชายแดน หลวงพ่อก็ว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ มันหลายสิ่งหลายอย่าง มันไม่ลงตัวหลายๆอย่างเอาแค่ง่ายๆที่หลวงพ่อพูดเรื่องมรดก ก็ยังไม่ลงตัวเลย บางทีก็ ญาติพี่น้องด้วยกันด้วยซ้ำไป อีกระดับหนึ่งก็เอาแล้วทีนี้ ผลิตอะไรขึ้นมามาทำลายกัน ที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งก็ ผลิตออกมา คนนี่ฉลาดนะมนุษย์นี่ฉลาด มีสติมีปัญญาแต่ใช้ในทางที่ผิด ทำลายลูกหลานเยาวชน ไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันไม่ต้องอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นหมดแล้ว หมดสภาพเลย มีทุกชุมเกือบทุกชุมชนทีนี้คลั่งยา เสพยาเสียผู้เสียคน เสียผู้เสียคน ไม่ต้องพูดถึงอนาคต บางคนเหมือนกับมีอนาคตแต่ไม่ใช่ ไม่ได้เริ่ม ไม่ได้ก่อไม่ได้วางแผนชีวิต ไม่ได้วางแผนชีวิตนะ ไม่คิดว่าจะ สร้างเนื้อสร้างตัวลักษณะ ปัจจัยสี่มันไม่ใช่เรื่องไม่สำคัญนะถ้าไม่มียุ่ง มันมีปัญหาตรงนี้แหละทุกวันนี้ เขาเรียกว่าแผ่นดินเดือดจริงๆแผ่นดินไม่เดือด แต่มันเดือดในหัวจิตหัวใจของเราเอารัดเอาเปรียบทุกรูปแบบ เอาเปรียบคนอื่นได้ ก็ดีใจ โกงคนอื่นได้ก็ดีใจอย่างเป็นต้น มันจะใช่ไหมมันก็ขัดกับศีลธรรมเท่านั้นนะ ศีลธรรม ลมปราณคนที่มีลมปราณเราไปทำลาย ก็แสดงว่าปาณาติบาต เราไปลัก สิ่งของก็ของที่มีเจ้าของเลย มันก็เป็นอทินนาทาน ลักของเขา แม้แต่ชีวิต เรื่องกามกิเลสกามตัณหาก็เช่นกัน ก็มีข้อห้าม วาจายิ่งหนัก วาจามีวัดมีอะไรขึ้นมา เรานี่แหละสมภาร สมภารสัมภาระที่ว่า สมภาร อาศัยอะไรอาศัยชาวบ้าน อาศัยคุณงามความดีวันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะ หนีมาให้หนีศอกหนีวอกให้หนีวานะ หนีพาลาเรื่องนี้คนพาลหนีเกณฑ์โจรผู้ร้ายเนี่ยหนีให้ห่างเลย หนีให้ห่างเลยอย่างนี้เป็นต้นเป็น แง่คิดปริศนาธรรมไม่ใช่ปริศนาธรรมก็บอกชัดเจนนะเราต้องทำความเข้าใจนะทำดีกันดีกว่าหลวงพ่อลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ